สวัสดีครับผมชื่อเต็มเต็มนะครับ วันนี้เราจะมา ทุบกระปุกหมูเอาเงินออกกันนะครับ อันนี้เป็นกระปุกหมูที่เปิดไม่ได้นะครับ ต้องสะสมให้เยอะๆแล้ว ถึงจะทุบออกนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาทุบกันนะครับ กระปุกนี้ตินได้มาจากย่านะครับ
หยุดก่อน
นี้
ตั้ม
ไม่เอามือจับที่เดี๋ยวโดนมือตัวเอง
นี่นะครับเราก็กำลังทุบ
อ้าวแตกแล้ว
ออกแล้ว
ระวังนะคมมันมีคมมันมีคมอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ่ะ
มันระวังบาดมือ
ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยอันนี้ เดี๋ยวนะไปนับ จับไม่ดีก็บาดมือแล้วเนี่ย
มีหลายพันเลย yes
แบ่งหมีไหม <laughs> แบ่งหมีไหม
มันจะปลิวจับไว้ดีๆ
เอาใส่ไว้ใน ถาดก่อนครับ
มีหลายพันเลย
ต้องเอาไปทำอะไรครับ
มีหลายพันเลย
เอาไปทำอะไรครับ
เอาไปเก็บไว้ในตู้เอาเงิน
เอา
ตู้เงินไม่ได้ดอกเบี้ยครับ
ดอกเบี้ยเอาไว้ทำอะไร
ได้เงินเพิ่มไง ดอกเบี้ยคือเงินที่เราได้เพิ่ม จากการเอาเงินไปฝาก
มีเหรียญแค่เหรียญเดียว
ระวังระวัง
What เกือบขนาดนั้นเลย ทุบอีกได้ไหมขอทุบอีกได้ไหมครับสนุก
เอาใส่ หัว ไปยกกลับไปนับพอแล้ว
ครับ รวยแล้ว yes มีเงินเต็มกระปุกเลยครับ ทุกคน เราเข้าไปนับเงินกันเลย ตึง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  นี่นะครับทุกคนเราก็จะมาแยกแบ่งกันนะครับ100 100
นี่ทำอย่างนี้ดิ
100นี่นะครับ เราก็กำลังนับอยู่นะครับที่5 5สำหรับผลที่เราได้มาก็คือ 33,920แล้วก็อีก50 สตางค์นะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย